ดิจิม่อนนกยักษ์ยุคโบราณออนิสม่อน มาดูกันซิว่าเจ้าร่างสุดยอดตัวนี้จะมีอะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับผมก็มีดิจิม่อนร่างสุดยอดตัวหนึ่งมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับดิจิม่อนตัวนั้นมีชื่อว่าออนิสม่อนนั่นเองนะซึ่งตัวนี้นะครับผมจำได้ว่าเคยทำคลิปบางคลิปที่มีแบบแตะๆโปรไฟล์ของเขาไปบ้างเนาะแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับตัวเขาโดยตรงขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวของดิจิม่อนตัวนี้นะครับผมว่าสายวิวัฒนาการของเขาประเด็นที่พูดคุยได้มีอะไรบ้างแล้วก็ตัวของเขามีบทบาทอยู่ในเรื่องราวของอนิเมะอะไรยังไงบ้างคือพอดีว่าข้อที่หนึ่งเลยคือสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาผมทำดิจิมอนร่างสุดยอดแบบตัวเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับก็มักไม่ค่อยจะมีบทบาทในอนิเมะอะไรให้เราเห็นขนาดนั้นนะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้กำลังแบบว่าไล่ๆดูพวกแบบดิจิมอน movie เก่าๆนะครับแล้วก็เออรู้สึกว่าน่าจะเอาประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวกับ movie มาพูดคุยเนาะโดยที่บอกก่อนนะครับว่าโอนิสมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีบทบาทอยู่ใน movie ของภาค Frontier นะครับวันนี้ก็อาจจะมีแตะๆในส่วนของบทบาทเนาะโดยก็บอกไว้ว่าแอบ plan ไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับว่าอยากจะสรุปเนื้อเรื่องของพวกดิจิมอนใน movie ต่างๆมาพูดคุยอีกทีหนึ่งเนาะโดยนั้นก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูโปรไฟล์ของตัวออนิสมอนแล้วก็ในส่วนของบทบาทที่เขามีเนี่ยมันมีจุดสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันมีเหตุผลด้วยนะที่เขาไปปรากฏตัวในภาค Frontier ครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันว่าออนิสมอนจะมีประเด็นอะไรยังไงให้เราพูดถึงกันก่อนอื่นนะครับผมต้องมาดูโปรไฟล์ของเขาที่อยู่ใน ดิจิมอน ดอท เน็ต ก่อนโดยที่ว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับจะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบนกโบราณประเภทไวรัสนะครับซึ่งรูปร่างของเขาก็จะเป็นนกที่มีสีม่วงๆของเขาเนาะแล้วก็มีส่วนปลายขนนกที่เป็นสีชมพูมีส่วนขนที่เป็นสีเขียวๆของเขาด้วยส่วนหัวของเขาก็จะมีจะงอยปากที่เป็นส่วนแข็งมีส่วนที่เป็นเกราะหัวของเขาด้วยนะครับซึ่งก็เขาเป็นดิจิมอนยุคโบราณที่คาดการณ์ว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปในสมัยโลกดิจิตอลยุคดึกดำบรรพ์มาแล้วนะครับแล้วทีนี้ตัวของเขาเองมีขนาดที่ใหญ่โตมากๆและเป็นดิจิมอนที่มีความสามารถในการบินที่ดีงามนะครับการเป็นดิจิมอนบินที่ดีงามแล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่แบบนี้ครั้งหนึ่งเขาก็จะเคยถูกขนานนามว่าเป็นราชันแห่งท้องนภาครับซึ่งเขาเป็นราชันแห่งท้องนภาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นดิจิมอนที่ดิจิมอนบนฟ้าดิจิมอนนกอะไรพวกเนี้ยจะชื่นชมขนาดนั้นนะครับคือเป็นราชันในแง่ที่ว่าทำให้ดิจิมอนตัวอื่นหวาดกลัวเพราะว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่มีนิสัยค่อนข้างดุร้ายโดยปกติถ้าเกิดว่าเจอดิจิมอนตัวไหนแล้วตัวเองไม่สบอารมณ์ปุ๊บก็อาจจะมีการเล่นงานต่างๆนานาได้โดยมีประวัติบันทึกไว้เหมือนกันว่ามีดิจิมอนหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิมอนตัวเล็กตัวใหญ่หมดเลยนะก็เคยโดนออนิสมอนเล่นงานบนฟากฟ้ามาแล้วหรือกระทั่งบางครั้งนะครับบินอยู่บนฟ้าดีๆก็อาจจะมีการมาตีกับดิจิมอนที่อยู่บนผืนแผ่นดินได้บ้างคือความดุร้ายก็เบอร์นั้นนะครับผมซึ่งฟังโปรไฟล์แล้วใครที่ไม่เคยดูดิจิมอน movie ของ Frontier มาก่อนนะครับน่าจะพอคาดเดาได้นะว่าบทบาทของเขามันจะออกมาในทิศทางไหนครับซึ่งโดยการเป็นดิจิมอนนกขนาดใหญ่ความสามารถในการบินในการเคลื่อนที่บนฟากฟ้าอันนี้ก็ต้องบอกว่าไร้ที่ตินะครับแล้วก็ เขาจะมีเป็นส่วนของท่าโจมตีท่าหนึ่งครับผมท่าโจมตีเป็นท่าที่มีชื่อว่า Cosmic Ray นะครับ Cosmic Ray เนี่ยเป็นท่าที่ยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับนอกจากพลังทำลายล้างอันมหาศาลแล้วนะเวลายิงโจมตีไปนะครับมันจะเป็นแสงเจิดจ้าที่ทำให้รอบข้างนั้นเกิดความสว่างวาบขึ้นมาคือดิจิมอนที่ไม่ได้อยู่ในระยะการต่อสู้ระยะการยิงอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นแสงวาบตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนที่รู้ดีหน่อยก็จะรู้เลยว่าโอ้โหออนิสมอนกำลังโจมตีดิจิมอนตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในบริเวณนั้นแน่ๆเลยซึ่งนั่นก็จะเป็นส่วนโปรไฟล์ที่อยู่ใน ดิจิมอน ดอท เน็ต นะครับผมแล้วก็เราจะมาพูดถึงในสายวิวัฒนาการของเขานะครับเป็นดิจิมอนนกยุคโบราณนะครับก็ไม่รู้ว่าความโบราณของเขาหรือเปล่านะครับจะไม่ได้มีการบันทึกในส่วนของสายวิวัฒนาการโดยตรงของเขาขนาดนั้นนะมันจะมีข้อมูลหนึ่งที่พอจะบ่งบอกได้ว่าเขาก็มีความเป็นดิจิมอนนกบรรพบุรุษของพวกดิจิมอนนกในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับผมขอแทรกเลยว่าที่เขาเอาไปอยู่ใน movie ของภาค Frontier มันน่าจะเป็นส่วนของ lore story อันหนึ่งนะครับที่ว่าภาค Frontier เนี่ยมันจะมีการพูดถึงพวกแบบดิจิมอน Ancient ต่างๆเนาะที่เป็นแบบดิจิมอนยุคโบราณแล้วก็มีการส่งต่อสปิริตมายังยุคปัจจุบันซึ่งพวกดิจิมอน Ancient ทั้งหลายนะครับ Ancient Greymon Ancient Garurumon อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการอธิบายว่าเป็นบรรพบุรุษของพวกดิจิมอนไดโนเสาร์บรรพบุรุษของดิจิมอนสัตว์ป่าถ้าอย่าง Ancient Mermaimon ก็เป็นบรรพบุรุษของพวกดิจิมอนสัตว์น้ำนะครับเออที่จริงแล้วเนี่ยพวกดิจิมอนสายนกทั้งหลายนะครับมันก็มีตัวหนึ่งที่ชื่อ Ancient Elismon อันนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งละกันที่เป็นบรรพบุรุษของดิจิมอนนกได้นะครับแต่ว่าออนิสมอนเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็มีความเป็นดิจิมอนนกยุคโบราณนะครับสันนิษฐานได้เหมือนกันว่าดิจิมอนนกบางตัวก็มีความเป็นลูกหลานของตัวออนิสมอนซึ่งโปรไฟล์ของเขาที่มีการอธิบายไว้นะว่าเขาก็สูญพันธุ์ไปในยุคโบราณพวกดิจิมอนติดชื่อ Ancient ทั้งหลายที่มีการส่งต่อสปิริตมายังยุคปัจจุบันพวกนั้นก็มีการสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคที่แล้วเหมือนกันนะครับด้วยการต่อสู้กับลูเจมอนเนาะแล้วด้วยตาม lore story ที่บอกว่าเขาสูญพันธุ์ไปใช่ไหมแล้วทีนี้การบอกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วมันก็เป็นเรื่องราวตามของข้อมูล lore story เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีการเซตข้อมูลว่าตัวออนิสมอนนะครับยังสามารถเป็นดิจิมอนที่วิวัฒนาการจากดิจิมอนทั้งหลายทั้งมวลได้นะครับซึ่งเขาไม่มีสายตรงแต่ทีนี้ก็อธิบายได้ว่าพวกดิจิมอนนกทั้งหลายอย่างเช่นปิโยมอนอย่างเงี้ยชัดเจนมากนะครับว่าถ้าเกิดวิวัฒนาการไปร่างโตเต็มวัยร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดก็มีสิทธิ์จะไปเป็นออนิสมอนได้นั่นเองครับคือสายพันธุ์วิวัฒนาการของออนิสมอนอย่างเงี้ยนะครับตัวอย่างเลยนะอย่างการูดามอนอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะวิวัฒนาการเป็นออนิสมอนได้เหมือนกันครับหรือกระทั่งฮิปโปกริฟโฟมอนอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะวิวัฒนาการไปเป็นออนิสมอนได้อันนี้คือเป็นตัวอย่างสายดิจิมอนนกโดยตรงใช่ไหมแต่ว่าก็มีบางตัวอย่างเช่นอินเซคิมอนครับผมซึ่งเป็นดิจิมอนหินแร่นะไอตัวนี้นะครับก็เป็นดิจิมอนที่มีความเป็นยุคโบราณก็สามารถที่จะวิวัฒนาการจากร่างสมบูรณ์ตัวนี้ไปเป็นออนิสมอนที่เป็นร่างสุดยอดได้นี่ก็จะเป็นตัวอย่างความหลากหลายของดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่สามารถไปเป็นออนิสมอนได้เนาะให้เป็นข้อสังเกตว่าการใส่คำว่ายุคโบราณเข้าไปในตัวชื่อของมันนะครับก็อธิบายได้อยู่เหมือนกันว่าตัวของเขาก็จะไม่ได้มีการวิวัฒนาการสายตรงนั่นเองครับคราวนี้เราลองมาพูดถึงบทบาทของเขาที่อยู่ในดิจิมอนภาค Frontier The Movie กันบ้างนะครับภาค Frontier The Movie เนี่ยมันจะเป็นการโยงเรื่องราวกับสปิริตด้วยนะครับว่าแบบอาจจะมีเผ่าพันธุ์ของสาย Beast หลักๆเลยแล้วก็เผ่าพันธุ์ของ Human ที่ก็มีความขัดแย้งกันมาตั้งแต่สมัยของสามมหาเทพนู้นแล้วนะ แล้วก็อาจจะยังมีการแบ่งเผ่าพันธุ์แบ่งพรรคพวกอยู่บ้างและเรื่องราวที่อยู่ใน movie นี้ก็มีการนำความขัดแย้งตัวนั้นมาเป็นปมโดยก็จะมีตัวร้ายตัวหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้ที่จะทำให้ Beast กับ Human ยังมีการแบบตีกันต่อไปดิจิมอนตัวนั้นก็จะมีชื่อว่าเมอร์มุกส์มอนตัวนี้นี่เองครับซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวร้ายหลักเนาะแต่ว่าเขาก็มีเป้าหมายในการที่จะคืนชีพให้กับดิจิมอนยุคโบราณตัวหนึ่งซึ่งดิจิมอนยุคโบราณตัวหนึ่งที่เขาต้องการคืนชีพก็คือเจ้าตัวดิจิมอนนกยุคโบราณบรรพบุรุษของดิจิมอนนกทั้งหลายอย่างออนิสมอนตัวนี้นี่เองครับบทบาทของออนิสมอนที่อยู่ใน movie นี้นะครับก็เป็นนกที่มีความดุร้ายมีความเป็นตัวร้ายแล้วก็เขาคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มาเป็นดิจิมอนที่ต่อสู้ร่วมกับเมอร์มุกส์มอนนะครับซึ่งก็สมราคาอยู่นะครับกับการเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดแล้วก็มีความแข็งแกร่งในสไตล์ของเขาเนาะคือการต่อสู้กับเขาโดยตรงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับแล้วก็เรื่องราวมันก็จะโยงมายังการที่มี Ancient Garurumon แล้วก็ Ancient Greymon ที่ฟื้นคืนชีพมาชั่วคราวแล้วก็จะมีการปะทะกับออนิสมอนซึ่ง Ancient Greymon ก็ใช้ Omega Burst นะครับแล้วก็ Ancient Garurumon ก็ใช้ Sharpness Claymore เข้าให้ซึ่งการโจมตีของสองดิจิมอน Ancient นั้นนะครับประสานกันก็ทำให้ออนิสมอนนั้นต้องพ่ายแพ้ไปทันทีทันใดครับส่วนในตัวเมอร์มุกส์มอนที่เป็นตัววางแผนร้ายทั้งหมดนะครับก็ไปพ่ายแพ้ให้กับตัวของอากูนิมอนเนาะซึ่งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าชื่อ movie นะครับมันจะเป็นชื่อ movie ที่มีชื่อว่าการคืนชีพของดิจิมอนยุคโบราณซึ่งไอส่วนของเนื้อหาเนี่ยมันคาดการณ์ได้ว่าตามแผนเดิมของตัวเมอร์มุกส์มอนที่เขาต้องการคืนชีพให้กับตัวออนิสมอนเนาะไอตัวนี้แหละครับถือเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่เป็นดิจิมอนยุคโบราณที่ title เขาต้องการสื่อถึงนะครับแต่ title ที่บอกว่าการคืนชีพของดิจิมอนยุคโบราณนี้มันก็ยังสื่อให้เห็นว่ายังมีตัวของ Ancient Greymon และก็ Ancient Garurumon นี่แหละที่เข้ามาเป็นตัวปะทะและก็สามารถจัดการกับออนิสมอนที่เป็นตัวร้ายของ movie นี้นั้นไปได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของออนิสมอนนะครับผมดิจิมอนนกยุคโบราณที่ดูแล้วก็มีความเข้าใจง่ายในแง่ของโปรไฟล์ของเขาดีนะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความร้ายแล้วก็มีความแข็งแกร่งในสไตล์ของดิจิมอนร่างสุดยอดแล้วก็เป็นดิจิมอนยุคเก่ายุคโบราณคาดว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษของนกอะไรพวกนี้ที่บอกไปโดยบทบาทของเขาเท่าที่เห็นในอนิเมะเนี่ยหลักๆก็คือจะอยู่ในภาค Frontier ที่บอกแต่ว่าก็อาจจะมีบางภาคเหมือนกันนะครับมาปรากฏตัวแวบๆอย่างในภาค Cross War Hunter อย่างเงี้ยนะครับก็มีปรากฏแวบๆออกมาอยู่ในเพลงเปิดเท่านั้นนะครับเป็นภาพเงาด้วยเออมองตอนแรกก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นออนิสมอนนะครับแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะใช่นั่นแหละเนาะก็เป็นอีกดิจิมอนหนึ่งนะครับที่ก็หาตัวจับได้ยากด้วยการอธิบายว่าเขาเป็นดิจิมอนยุคโบราณอะไรแบบนี้นะครับบทบาทเท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีแค่ภาค Frontier นะก็รอดูบทบาทในอนาคตละกันนะครับว่าทั้งเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าพวกดิจิมอนยุคโบราณทั้งหลายตัวอื่นที่มีการเล่าใน lore story ของ ดิจิมอน ดอท เน็ต ด้วยอะไรเงี้ยจะมีการนำมาใช้ในอนิเมะอะไรยังไงอีกบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันละกันนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยเกี่ยวกับออนิสมอนนะครับผมชอบเจ้าดิจิมอนตัวนี้ไหมอะไรยังไงชอบในบทบาทของ movie ของดิจิมอนภาค Frontier หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ